ปิดท้ายนะคะเบรกนี้ไปดูพี่รุจศุภรุจแต่ก่อนจะปิดท้ายจริงๆนะคะ ก็มีภาพ insert เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะ งงไหมล่ะ ไปดูพี่รุจกันดีกว่านะคะ ก็หลังจากคอนเสิร์ต 10 ปีไปจะมีซิงเกิลใหม่มาฝากแฟนๆหรือเปล่าค่ะ รวมไปถึงนะคะโปรเจกต์ที่จะไปญี่ปุ่นค่ะเห็นบอกว่าจะไปอีกแล้วนะคะแต่คราวนี้จะไปกับใคร แล้วก็ทำไมไม่มีหวานใจสักทีคะอยู่ถ้านับไปแล้วนะคะ พี่รุจนี่ถือว่าอายุเยอะพอสมควรเลยนะคะ จะ 30 แล้วล่ะค่ะอ่ะ เอาเราไปดูพี่รุจดีกว่าแฟนคลับเขาเรียกร้องกันมาเยอะมาก ไปดูคุณรุจศุภรุจกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อวานก็ไม่ได้สัมภาษณ์พี่รุจนี่ตามมาวันนี้
เมื่อวานรีบกลับไปจัดรายการครับใช่
อ๋อใช่นะคะพี่รุจหรือว่าโบ๊ทนะคะหน้าเหมือนกันมากเมื่อวานผมทรงเดียวกันเลย
บทไหนอ๋อ
อ๋อโบ๊ทอนินทิตา
โอ้ยไม่อันนั้นเขาหลอกจริง
แหมพี่รุจก็รอแต่พี่รุจผอมลง
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ ก็นิดนึงครับ ช่วงนี้เริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น ก็อย่างแรกคือปกติไม่กินผักนี่มากินผักเริ่มมากินสลัด
ค่ะ จริงเหรอ
กินสลัดเป็นช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็
อะไร ดลบันดาลใจให้มาทานผักคะ
คือเริ่มรู้สึกว่าอายุมันแบบมันถึงจุดหนึ่งที่เราควรต้องแบบดูแลตัวเองมากขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นทานอาหารที่มีสุขภาพดีอะไรเงี้ยครับล่าสุดก็ไปเรียนร้องเพลงเพิ่ม
อ๋อทำทุกอย่างเหมือนเด็กเลย
ครับ ก็พยายามที่ทำให้ตัวเองแบบกลับไปเป็นเด็กไม่ได้เพราะตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าเริ่มแก่แล้วจริงๆแหละใช่
เจ้าพ่อญี่ปุ่นไหมคะเจ้าพ่อญี่ปุ่น
ก็เดี๋ยวคงไปอีกครับปลายปีคงจะไปอีกครับ
ปีนี้ไปกี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
ปีนี้ไปมา3 ครั้งไปรายการครั้งหนึ่งแล้วก็ไปเอง2
อ่า
ครั้ง
ค่ะ
แต่เดี๋ยวจะไปอีกปีนี้คิดว่าขออีกสัก2 ครั้งแล้วกัน
ค่ะคิดว่าจะสร้างบ้านหรือว่า
ใช่
<laughs> อะไรทำไว้ที่นู่นเลยไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีปัญญา <laughs> คิดว่าคงไปเที่ยวเพื่อพักผ่อนนะครับเพราะว่าบางทีเราทำงานเราเครียดเราก็ต้องเปลี่ยนไปหาอะไรทำบ้างหาอะไรสบายๆเย็นๆมีความสุขทานให้
ค่ะ
กินด้วย
กินด้วย
เที่ยวด้วยถ่ายรูปด้วยอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
ไปกับใครคะถ้าไปรอบนี้
ก็มีแก๊งด้วยกัน
ค่ะ
ก็มีเพื่อนผู้ชาย3 คนที่จะไปด้วยกันรอบนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งคนจะไปคนเดียว
มีสาวๆไปไหมคะพี่นุ่น
โอ้อยากมีมากเลยโอ้ย
สมัครเขาสมัครไปพี่รุจได้เปล่า
ครับ ครับได้แต่ว่าถ้าหากว่าการอนุญาตนะครับ
จริงเหรอ ไม่เกี่ยวอะไรกับพี่ดังกันเลยไม่เกี่ยว
พี่เขา ก็ต้องขอก่อนนะถ้าหากว่าพี่แจ็คไม่อยู่แล้วใครจะมาดูแลน้องกันของพี่
พี่รุจ
ครับ
พี่รุจมีแฟนยังคะ
ไม่มีครับถามเหมือนเดิมก็ตอบเหมือนเดิมใช่
เริ่มเป็นห่วงแล้วพี่รุจน่าจะมีคนคุยบ้างหรือคนมาดูแลพี่รุจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากมีนะก็เลือกเยอะแล้วก็บางทีเลือกพอเลือกไปเลือกมาก็ไม่มีใครเอาเราด้วยเหมือนกัน
ก็เราเยอะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เยอะด้วยครับแล้วก็เป็นคนประหลาด เป็นคนที่แบบชีวิตไม่ค่อยเหมือนคนทั่วไปนะ
ค่ะ
คือถ้าผมแบบอยู่บ้านก็อยู่บ้านไปเลยไม่อยู่บ้านก็ออกไปเที่ยวเลยคือแบบไปเที่ยวแบบธรรมชาตินะจะไม่ได้แบบเที่ยวกลางคืนไปเจอปาร์ตี้ไปเจอที่อะไรจะไม่
ลดสันโดษนิดนึงไหมคะเผื่อเราจะมีคนรู้ใจ
ผมว่ามันเป็นตัวเรานะถ้าหากว่าเราต้องลดลงเพื่อใครสักคนผมว่ามันอาจจะแปลก
ค่ะ
แล้วมันอาจจะไม่ดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่ดีเพราะงั้นเอาคนที่เข้าใจเราดีกว่า
ค่ะ ค่ะงานพี่รุจบ้างพี่รุจจะมีหนังฟังเพลงอะไรไหมคะ
ครับ ไม่มีเลย <laughs> ก็มี
ซิงเกิลใหม่อย่างงี้
ประมาณสักอีกสักเดือน2 เดือนครับได้ฟังเพลงใหม่แน่นอนครับก็กำลังทำอยู่ครับเร็วๆนี้น่าจะได้ฟังกัน
ค่ายไหนเอ่ยคะค่าย
ก็ค่ายเดิม V Record ครับผมน่าจะอย่างที่ผมบอกไว้แล้วว่ามันจะเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างไปเยอะเหมือนกันก็อยากให้เราติดตามครับ
แหมพี่รุจนะคะแซวกันตลอดเลยค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจพี่รุจเสมอนะคะรายการต่อไปรายการ
ครับ คุยข่าวเช้านะครับผมก็เรียกได้ว่ายังมีสาระทางสังคมแล้วก็การเมืองอีกเยอะแยะมากมายเลยให้อัปเดตกันนะครับผม
ใช่นะคะ ถูกต้อง นะคะ ใช่นะคะแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนเรากับไทยทีวีทีวีของคนไทยตลอดเลยนะคะ 24 ชั่วโมงค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้มีแขกรับเชิญด้วยนะ
อืม ครับผม ใช่เลย ว้าว
มีคุณโจนัสนะคะจะเอาซิงเกิลใหม่มา
โอ้ เราจะมาร้องเพลงกัน
ใช่แล้วก็ข่าวที่บอกว่าแต่งงานแล้วจริงหรือเปล่านะคะโปรดติดตามด้วยละกันตอนนี้เราลาไปแล้วละค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ใช่ครับ สวัสดีครับ
Me, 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 sexy me. Me, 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 only me, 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 sexy me.